น้ำคือตีงเนาะ ปลาบ่อนบ่ ไปอย่ามองมื้อนี้ มื้อนี้เอากล้องลงไว้ได้ไหม เอาโทรศัพท์ลงมื้อนี้ นี่ โอ้ ลงมากับพ่อแล้วเนาะนี่ กล้องเป็นหยังคือลายแท้แป๊บหนึง กราบสบายดีตอนเช้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่หนองลีเนาะ มื้อนี้ก็ <coughs> มายามองเนาะ ฮู้จักสิได้หรือบ่ได้จังฮู้เนาะ อัน <coughs> มันเฮ็ดนาแซง นี่ก็นาว่าซองเนาะ เพิ่นหว่านเอาซองไร่ อันนี้ก็เพิ่นสีดำเนาะ <coughs> นี่ก็นายายเนาะ นายายเส ตะกร้าเพิ่น ก็ยาวประมาณสิบห้าเซนเนาะกะความยาวครับผมว่า บ่ปานใดเนาะ <coughs> ยาวอยู่ประมาณนี้ <coughs> โอ้ย หม้องนี้คือสิยาวเติบ คันน้ำตื้นก็ดำได้เนาะอันนี้นี่ งามขนาด บ่ไหวนำสระน้ำตั่ว เพราะว่าบ่มีอันจักดูดเนาะ ป๊าดโต้เบิ่งสภาพหน้าตา สบายดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะ สบายดีปีใหม่ สวยเลยละ <coughs> ค่อนข้างตื่นสวย มาอย่ามองนะเอ้ย พอได้อยู่ได้กิน <coughs> บ่ฮู้สิหมานหรือบ่เด้อมันจะ เป็นนาแซงเบิ่งเพิ่นเฮ็ดนาแซง <coughs> แถวนี้แม่นเบิดแหละเนาะแถวนี้ เนาะแถวนี้ ตะเวนซอง โอ้ปลาปลาขอบ่ <coughs> ตอบก็มาใส่ซองหลัง ใส่ไว้ให้ย่ายามแล้วก็บ่กล้ายามเนาะ กูยามบ่เป็น <coughs> ให้ยามมื้อวานนี่ก็บ่ยาม มันก็มีอยู่ว่าเนาะเบิ่งสิมาย่อมันก็ มีบ่ยองกันเด้อนี่เนาะ บ่มีแล้วมื้อนี้ <coughs> อันเมื่อวานนี่มีอยู่ อันนี้บ่มี เพิ่นออกเลยเนาะ <coughs> ยายบ่ยาม <coughs> เมืองล้างนี่ โอ้ย นี่ <coughs> ยอมมาแยมนะถือ น้อยเดียว <coughs> บ่เอานี่ออกบ่ได้นี่มือนี่ออกบ่ <coughs> อย่ามองต่อ <coughs> อากาศก็เย็นขนาด ขนาดมาสวยแล้วก็ยัง <coughs> นี่ก็จะเข้าเจ็ดโมงละหกโมงกว่านะ <coughs> คือปลาปิดเลยเนาะบ่ซอง เออเลมโบ้บ่ ยันน้ำออก <coughs> น้ำแห้งเด้ เป็นที่ดำนาพุ่นล่ะ <coughs> ลงมาก่อนนี่ ลงมากับหมาแล้วนะตัวหนึ่งอะ มาข้อน้อย เพิ่นตื่นแล้วนี่เพิ่นตื่นบน ป่านรอดป่านรอบอย่างนี้เพิ่นมาตำนี่เสร็จ นี่เนาะ นี่ ปลดบ่ได้ได้มือเดียวเนาะเดี๋ยวสิปลดก่อน <coughs> ปลดก่อนเนาะ ไป เสร็จแล้วหนึ่งดอกนะ หนึ่งโต ติดไม้ เก็บออกก่อน โอ้ยก็ติด มันติดแต่ป่าได้มองกันนะ เอา โอ้ยก็ได้ เออขโมยไปน้ำเนาะ มีบ่ ลงมาเลย โอ้ย น้ำเย็นแท้ เออ เป็นฟ้าโทรศัพท์ล่มเด้อนี่ บานอยู่วะ สามครึ่ง สามครึ่ง ทางไหน บ่บ่กล้าใส่ เออ มีเห็นแหละ นี่พี่น้องเสร็จอีกแล้ว ตัวหนึ่ง ปลาขาวเนาะ ตายแล้วบ่ เดี๋ยว คือ ปลดปลามือเดียวก็ได้ ไปกันก่อน ปลาไปอย่างนี้แล้ว อ๋อ เซตอีกตัวหนึ่งเนาะนี่เนาะ นี่ขอสองตัว ตัวนี้ ติดตั้งแต่เมื่อวานนี่มันทรงเนาะ ปลดยากเลย เดี๋ยว คอยปลดก่อน ไปต่อ เรียบร้อยตัวหนึ่ง สองตัวเนาะ สามตัวทั้งปลาขาว โอ้เลิกแทบหมด มองมองขาดเลยโห <laughs> ล้ม ล้มกระโตแบ่ได้เลย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ย่างไว้ก็ได้ จากหน่อยล้ม ล้มมาแล้วเปียกเบิดเลย มันติดแต่ป่าได้หอย ขาดแห้งน้ำมองก็ได้ อืมงมหอยก่อน มีอยู่บ่ อืม แมวแมวบ่มีปลา มีปลาถือ มีปลาถือเด้อบัดนี้ เก็บหอย งมหอยแล้วบาดนี้ นี่หอยจูบเลย อ้วนอยู่เลยเนาะ โอ้โอ้ ดูบนนอเนาะมันนี้เนาะ ดูบนนอ อยู่อยู่ อยู่อยู่เนาะ ดิขอน้อย เดี๋ยวปลดกันนะ ปลดก่อนปลดก่อน ปลดเรียบร้อยเนาะ สามโตเนาะปลาคอเนาะ โอ้ยได้ปนได้แจว ได้ปนได้แจวพี่น้องเอ้ย สามโตแล้ว เก็บหอยก่อนนะ เด้อ ก่อน ก็จะขาดคักนี่มัน กระปูกัดเนาะปูกัดโอ้ขาดไปเลยมอง ปูยองกันเลย เฮ้ยป่าบ่ดังกี้ ยังหอยบ่ หอยละ อืมมันยังนี่ ปลา ปลา โอ้โห <laughs> กระปูกินหอยกินเนาะ มันติดตอนแต่ตอนใดวะ โอ้ ปูกินหอยกินยังบ่เน่าเนาะ ยังบ่เน่า เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนเด้อ ไปไปต่อ นี่ เสร็จอีกตัวนี้ก็ได้เนาะนี่ หอยสิมากิน ขอน้อย โอ้มาหอยก็ได้หอยเชอรี่เนาะเก็บ จีเนาะนี่ ติดมือว่านนี่ตรงนี้เนาะ มันเน่ายากตัวนี้ เอ้ยเน่าเลยเจ้า เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนเนาะ ไปกันต่อ เป็นแนวไหน เอา เห็นแวบๆ เสร็จ สองลายเนาะอยู่หม่องนี้เนาะนี่ สองลายพี่น้องเอ้ย เสร็จสองลายได้หม่องนี้เด้อ เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตปลดกันเด้อ ตายเรียบร้อยเนาะ ตายเรียบร้อย พี่น้องพี่น้อง ติดเต็ม มือเว้นเนาะเมืองทรงนี่เนาะมือเว้นนี่ ติดเต็มมือเว้นนี่อยาก อยากจนอยากเน่าเนาะ อันกันบ่ได้กะ เป็ดเนาะ ยังบ่มีกินเนาะยังใส่ได้อยู่ ไปที่สุดเลยดอกมา ปลาน้อยจังมาทางใด มองก็ได้ มองขาด ขาดแห้งเนาะ ปลาคับคองเนี่ยบ่บ่ปลดดอกเอาไว้เป็นเหยื่อปลาคอ ปลาคอมาเห็น งับอีกเทื่อหนึ่งเนาะ หืม เสร็จอีก อืมโอ้นี่เกี่ยวด้วยนี่เนาะ ตายแล้วเนาะ นี่เนาะ ปลดแนวใด ปลดบ่ได้นะมือเดียวเนาะ อืมตัวงามใส่นี่กำลังงามเนาะ ปลายำนี่เนี่ยขออนุญาตปลดก่อน นี่เนาะ เรียบร้อยถึงคืนนี่มึงทรงนี่เนาะจน ตายจนแข็งเนาะ ตำคืนนี่ตัวนี้เนาะ ยัง ยังสดอยู่ตายังแปลวอยู่เนาะ ไป แล้ว นี่เสร็จอีกแล้ว ปลาสูด พี่น้องเอ้ยปลาสูดบ้านนี้ ตัวนี้เป็นเด้อตัวนี้เด้อเดี๋ยวปลดอีกก่อนเด้อ ก็ปลดก่อน ไปต่อนะสุดแล้วดอกมองนะ โอ้ขาดง่ายเนาะ <laughs> มองลูกหนีบนี่ อืมสุดแล้วเนาะ <coughs> บ่ได้ใส่ลักใส่หยังมองก็ได้ ทิ่มไปโลดเนาะ เพราะว่า คันติดแล้วก็ให้มันพันไปเลยเกี่ยวไปเลยนะ เข่งบ่ได้ นี่เนาะ จ้ะแล้วเนาะว่ามีมองตอนเดียว ใส่พอได้กิน อ่าอยู่กินแรงเนาะ นึกว่าสิพอได้ได้ป่นเนาะ พอได้ปิ้งอ่าใส่แกง ไหลบ่มีบ่ ไหลไปเด้อ มีปลาบ่ ไหลไปก่อน อันมีปลามันตำดิ้นแล้วเนาะ ปลาคอนะ ตำมันตื้นดิ้นแล้วนะ บ่มีหอยเนาะ โอ้ลมแถววางนี่ มันเตะใหม่แบบหอยบ่ บ่มีเนาะ ไหลก็บ่ตาม โอ้ย ยังเศร้าอยู่ปะจ๊ะ มื้อนี้เมื่อไหร่ ไข่มองนะปลาคอตัวใหญ่ซ้ำแขน เต้นขึ้นขั้นเลยเนาะ ตื่น แต่เนาะ เกือบเฮาฝุ่นเนาะ ลงเบิ่งงมหอยเบิ่งกันเด้อ มีหอยบ่นี่ บ่มีหอย งมแล้วนี่งมหอย โยกลางก็บ่มี มีหอยเนาะ มีตำอยู่บ่ เนาะมีตำนี่ลงเก็บแล้วนี่ เอ๊ะเนาะบ่มีเนาะเมื่อเนาะบัดนี้ ไปแล้ว วิถีชีวิต การหาอยู่หากินเนาะ คันบ่ขี้คร้านก็พอได้กินเนาะ ย้อนแสงมาบัดนี้ ย้อนแสงเนาะ อันนี้ ปลาขอเนาะมันขึ้นมานี่ขอน้อย ไป เดี๋ยวใช้เบิกเนาะ เดี๋ยวก็จะดูดน้ำหน้าแซงเนาะ โอ้แกยากแต่เบิ่งเสียวอีก อันนี้ เดี๋ยวเนาะปลาเฮาก็ได้ สองสี่ สองสี่หกแปด สิบโตรวมพุทธกุปลา กินอื่นแล้วก็มีเนาะ ยังเมื่อเป็ดกิน สำบายเนาะมันบ่แข็งแดกันมาดำกันหน้านี่ หน้าแซงหน้าหนองนี่เนาะไปเฮ็ด ส่วนหลายกะ บ่ค่อยแข็งเนาะบ่แข็งเนาะ น้ำมันก็ดูดน้ำบาดาลเนาะ ดูดเอา ใส่จักรรถไถนาน่ะดูดเนาะใส่ปั๊มดูด เช้ามาเป็นเสียงดูดน้ำเนาะตึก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 อยู่ <coughs> บอนโนนก็ได้ โอ้ น้ำบ่พอนี่บ่ได้ดอกคันแค่นี้บ่สูงเบิดนี่ พอมันสิแตกลงมาตามเขิบเบิด ลงเขิบเบิดเนาะน้ำ อ๋อนี่ก็ปลูกแตงเนาะ ปลูกแตงนี่ก็บ่อซองปลูกแตงกัน ล่างเนาะ ใส่น้ำบ่อซองล่าง หนาวปลูกหยังก็บ่ค่อยขึ้นก็อยากขึ้นเนาะ ขึ้นยาก เรียบร้อยเนาะวันนี้เขาก็สิฮอดฮอดเที่ยงฮอดรถแล้วเนาะสิ ขอตัวเพิ่น อ่ากลับบ้านเนาะ หน้าตากับเวลามันที่ขี้ตม ไขตู้ก่อน บ๊ายบายเนาะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะการ หาอยู่หากิน บ่กล้ามาเช้าปานใดเนาะมันหนาวเนาะ ได้มาสวยๆหน่อยจักหน่อยมาสวยกว่าหมู่หมู่ลงมาเช้าแล้วก็จะมายามเหมาะ หลอก มันมาสวยเนาะ บ๊ายบายเนาะพบกันใหม่คลิปใหม่